สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 9 มกราคม 2567 พี่น้อง ซึ่งเป็นมื้อเปิดงานมื้อที่ 2 หลังจากหยุดยาวปีใหม่มา 10 กว่ามื้อพี่น้อง หยุดยาวๆ เลยนะครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องไปอัปเดตบ้านลูกชายครับพี่น้อง ว่าไปฮอดไสแล้ว ตามกันไปเลยพี่น้อง พี่น้อง เริ่มสิขึ้นหลังคาแล้วพี่น้อง รอเหล็ก ส่วนด้านล่างนี่ก็เริ่มถอดแบบถอดหยังแล้ว เฮ็ดบันดงบันได เฮ็ดกำแพงกั้นดินไหล เพราะว่าเฮาถมสูงขึ้นจากถนน พื้นถนนเกือบ 2 เมตรพี่น้อง กำลังปรับพื้นที่ กำแพงก็เทสูง เกือบ 60 เกือบเมตรพี่น้อง เกือบเมตร เพราะว่ากันดินไหลออกจากบ้าน แล้วก็กันน้ำซึมนะ เพราะว่าบ้านมันสูง
ช่วยนะฮะ ทีนี้สบายแล้ว
โอ้ สบายแล้ว
หน้างานนี่เขานี่หน่อย โอ้โห หน้างานไม่เรียกว่าติด
เออ อันนี้เดินสบายแล้วนะ
สบาย สบาย
กำแพงนั้นผมบอกเขาแล้วนะ
บอกแล้วเหรอครับ
ครับ ทำได้เลย
เดี๋ยวงั้นพรุ่งนี้
ทำได้เลย ถ้ามันแตก พอเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็
เฮ้ย เราฉาบทั้งหมด
เรา ก่อให้เขาเลย
เราไม่อยากให้มีปัญหา
ก่อให้เขาเลย ไม่ต้องไปรอนาน หมายถึงว่า
ไม่ เดี๋ยวในเราทุบถ้ามันทะลุก็จะก่อเลยไง
นั่นแหละ
ครับผมจะก่อเลยถ้างั้นเราต้องปิดเขา
ครับ ครับ
ต้องไปบอกเขาก่อน อยู่ๆ ไปทุบไปเห็นออกข่าวแล้วนะ ไม่ยอมบอกข่าว ทำบ้านใกล้เคียงกัน
ไปคุยแล้วเมื่อคืนนี้ไปคุยแล้ว
ถ้าได้งั้นก็ดี
ครับ ทำเลย
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะได้ทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งร้านก่อนตั้งร้าน
มันก็ต้อง
เดี๋ยวจะถึงแสลมปิดตรงนี้ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเอาผ้ามาขึง พอเดี๋ยวเกิดเราทำข้างบนอะ เชื่อมอะไรไฟมันจะกระเด็นมาโน่น
อ๋อ
ถ้าเกิดเราไม่คุมอะ ทางเขตทางอะไรมาดูก็เอาอีกอะ
อ๋อ ใช่
คุมผ้าคุมเฟินบ้าง
ใช่
ปวดหัวก็อยู่เขตในกรุงเทพอะ
เออ แต่ก็
ต่างจังหวัดไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่จังหวัดคุยกันได้ไง แต่ว่าแต่ก็ดีนะ ไอ้ทุกวันนี้ก็ดี
ต้องคุยกันนะ ไม่คุยกัน เจ้าของบ้านไม่คุยกัน ช่างทำปวดหัว
ครับ คุยแล้ว เมื่อวานไปคุยแล้ว
ช่างทำปวดหัวเลยนะ
ทีนี้พอไปคุยเสร็จปุ๊บ มันก็ที่ตรงเนี้ย มันไม่ใช่ซอย พอเราดูในดาวเทียมแล้วมันเป็นโฉนดใช่ไหมก็เป็นโฉนดนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเป็นซอยปุ๊บเนี่ยเขาจะตีเส้นแดงว่าไอ้ตรงนี้มีซอยเข้าไปอันนี้มัน
ไม่ใช่แต่ตรงนี้เขาทำแล้วแต่เขายังไม่ได้มอบให้หลวง
ใช่ใช่มันไม่ยกเขาไม่ยก
ก็แบบที่บ้านผมเนี่ยคาราคาซังอย่างเนี้ยที่บ้านผมบ้านผมเองก็มีปัญหากัน
เพราะ ไม่แต่เขาไม่ยกใช่ไหม
เขายังไม่ได้ยกให้หลวงแต่ทีนี้เขา ไอ้ที่ตรงเนี้ยเขาแบ่งล็อกขายไปแล้วไม่ใช่ที่จัดสรรเขาบอกเขาแบ่งล็อกขายไม่ใช่ที่จัดสรรที่จัดเอา ผมเข้าทุกแล้วศูนย์ดำรงธรรมมาดีแล้วที่บ้านผมอะที่มหาชัยอะ
ตามหลักแล้วถ้าคนไปอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าคนไปอยู่ข้างในล็อกสองล็อกสามก็ไม่มีสิทธิ์ปิดเพราะว่าถ้าปิดเขาจะออกที่ไหนแต่นี่เขาปิดเพราะว่าเขาซื้อเจ้าเดียวไง
ก็นั่นแหละ
เหมือนกันเลยว่าซ้ายขวาไม่มีคนไปใช้
ก็นั่นแหละแต่ ไอ้เราอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าเขาว่าถ้าคนข้างในอ่ะถ้าเขาไม่มีที่ออกเขาก็ฟ้องได้เพราะที่แปลงดั้งเดิมมันเป็นโฉนดเดียวกันหมด
แต่ ใช่ใช่
เขาแบ่งล็อกขายกันอยู่เท่าไหร่
ใช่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 
อยู่กี่แปลง
ใช่ใช่
ที่บ้านผมมันมีอยู่75แปลง เขาบอกว่าไม่มีทางเข้าไม่มีทางเข้าได้ไงผมก็ตอบให้ดิ
แล้วตกลง
เพราะว่าที่ดินที่ผมอยู่ที่ดินใบโฉนดที่ผมถือผู้ว่าเขาเป็นคนเซ็นน่ะรุ่นก่อนผู้ว่าเป็นคนเซ็นน่ะ แล้วผมก็ย้อนถามว่าพี่สุภพนี่เป็นใครสุภพเขาก็เป็นปลัดอยู่รองผู้ว่าอยู่พี่ชายผมอ่ะ
เอาแล้วตกลง
เขาก็ให้เข้าดีคนอื่นเข้าเสียเงิน 40,000 50,000 อ่ะ
อ๋อแต่ว่าพี่เข้าฟรี
ไม่มีผมมีใบยินยอมอยู่อ่ะ
ไม่ต้องไปเสียค่า
ผมไปเอาใบที่ซื้อดินขายที่ดินตั้งแต่ปี15ไปวางโบ๊ะเนี่ยทำไมไม่มีที่ทางเข้าทางออกอ่ะไอ้ของคู่อ่ะ ไอ้ของคู่สีเมืองอ่ะ ตัดเข้าที่นี่6 เมตรที่คำว่า6 เมตรที่เข้าออกที่6 เมตรจะไปไหนอ่ะเขาเขียนอยู่อ่ะสุรินทร์ก็เซ็นอ่ะ
ดีดีดี ดีนะพี่
ทองหล่อสุวรรณราศีแล้วสุรินทร์เป็นใครอ่ะ
ยังรอบ ยังรอบคอบว่าเจ็บ
สุรินทร์พงษ์เทพกาญจนา พี่สาวผมเก็บไว้ พี่สาวผมอยู่สรรพากรอ่ะ ปานีสิมม่วงอ่ะตระกูลสิมม่วงมหาชัยไม่รู้จักตระกูลสิมม่วงก็ไปตายที่น่ะที่ลงที่ดินเขายกที่ฮะ
โอ้ยอย่างนี้ ถ้าไม่มีใบซื้อขายนี่แย่เลยนะ
อันนั้นเขามีหมดมี
ต้องทีนี้ต้องพี่ต้องไปจ่ายค่าผ่านอีกค่าว่าจำยอมอีก
ผังหมด ไม่เลย ผมไม่มีสิทธิ์ฟ้องก็ด้วยฟ้องเรื่องที่ทางออกอ่ะ ทีนี้ที่ทางออกเดิมเขา ปลูกบ้านเอาคอมมาแล้วนะ
เขาก็เลยแบ่งให้ออกที่ใหม่
คอมที่ทางออก เขาทำให้เราไปทะลุที่ส่วนบุคคล ไอ้
อ๋อ
คนที่มาอยู่ทีหลังอ่ะเขาไม่รู้ เขาไปฟ้องไอ้ที่ทางออกปัจจุบันมันเป็นที่ส่วนบุคคลที่เขามีโฉนดไปฟ้องได้ไง
จะ
ที่ทางออกดั้งทางออกเดิมไอ้พวกมาอยู่ที่หลังยังไม่รู้เลยว่าออกทางไหน
เออ
แต่ผมรู้ผมชี้ได้เลย ผมชี้ได้ว่าที่ทางออกตั้งแต่
ทีนี้เขาก็เลยจัดสรรให้พี่ใหม่ว่าออกทางนี้นะ
เมื่อ เขาทำของเขาเองเลย แล้วโฉนดทีหลังเขาเข้ามาแก้ไขโฉนด ไปแก้แม้กระทั่งไขอยู่ที่กรมที่ดินน่ะ ไอ้ไขผังเมืองไปแก้แม้กระทั่งไอ้ตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
แล้วใครมาแก้โอ้ถ้าพี่ชายผมไม่อยู่อ่ะพี่ชายผมยังไม่เป็นมะเร็งเขามาฟ้องตายห่าหรอก พี่ชายผมเสียเมื่อปี61นี่เองเขาโอนที่ให้ผมปี60น่ะ เขาเป็นมะเร็ง
อ๋อ
เขาเป็นปลัดด้วย
ปลัดจังหวัด
ปลัดจังหวัดแล้วก็มาปลดเกษียณอยู่นี่เลยกระทรวงมหาดไทยนี่เลย
โอ้ปลัดจังหวัดนี่ก็รองผู้ว่าไม่ธรรมดา
ก็รองผู้ว่าแล้ว
ใหญ่ที่ใหญ่รองในจังหวัดอ่ะ
ก็ไปอยู่นู่นก็ไปเป็นรองผู้ว่าอยู่ปี22ก็ไปอยู่ทางนู่นน่ะทางอะไร ทางสุรินทร์ทางอะไรนู่นแกก็ไป
อืมอืม อ่ะแล้ววันนี้มาแค่นี้เหรอพี่
ก็เก็บไม่ใช่ผู้หญิงมันไม่มีอะไรทำ
มาสี่คนใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บเกือบนี่เดี๋ยวจะปิดนี่ก่อนรอไอ้ช่างเหล็ก
แล้วเหล็กเข้าวันไหน
เดี๋ยวรอดูอันนี้เขาก็กินงานอยู่
อ๋อ
โกดัง3 โรงโกดังเขาทำเป็นโกดังเป็นไร่อะ
โอ้
เนื้อที่เป็นไร่อะโกดังอะ
งานใหญ่ดิ
3 โรงเลยโรงงานใหญ่ วันนี้พอดีมาเกี่ยนี่ตั้งอันนี้ปิดอันนี้ก่อนเตรียมงานเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล่นแล้วว่า
เออเออ เออเคลียร์แล้วก็พื้นที่มันก็เรียบดูดีเนาะ
ก็เรียกว่าต้องทำอย่างนี้โอ้ที่ขรุขระที่ไม่เรียกที่จะไปทำยังไง
เดี๋ยวเดินเดินแล้วหัวที่หัวต่ำเดิน
ก็เนี่ยระดับ สูงจากพื้นดิน45 เซน50 เซนตอนนี้สูงกว่าพื้นดิน50 เซนก็ไอ้ตรงนั้นระดับก็ผมเป็นระดับดินไปเลย
อืม
เนี่ยมันต้องเทแผงกันดินกันน้ำซึมทั้งก็ทาสีข้างนอกมีปัญหา
อืมอืมอืมเพราะว่าถ้าเรา
น้ำ
<coughs> พื้นเราสูงพอเราไม่เทปุ๊บเนี่ยมันจะสีมันจะ
สีลอกน้ำ
<coughs> สีลอกแล้วก็สีมันก็จะ
อิฐบล็อกของผมนะ
เออพออมน้ำปุ๊บสีมันก็
สี
ชื้นเนาะ
ข้างในก็หลุดหมด
ชื้นก็หลุด
หลุดหมด
แล้วก็กลายเป็น
ชื้น
ตะไคร่เป็นอะไร
เชื้อลงเชื้อราหมดอะไรหมด
อืม
เนี่ยนะทีแรกโหที่โห เคลียร์เจออะไรเราสวยเรียบห้องชั่วหน้าทำไง
เออนะ นี่คือมืออาชีพ ถ้าไม่ใช่มืออาชีพเนี่ยโอ้ไม่รู้อะไรพะรุงพะรังนะ ทีนี้มันทำงานลำบาก
มันขี้ ปูนเหมือนกันขี้ปูนไปกองไหนเออ
นี่ดูมันเรียบร้อยนะนี่ขนาดว่า
ถึงก็มีขี้ปูนผมก็ไม่กลัวผมก็เล่นใน ตำรามดนั่นแหละค่อยๆขนไปทีละหน่อยละหน่อยผมก็ไปเทถนนที่บ้านผมแหละขี้ปูนผมยิ่งชอบอยู่ด้วย
เออเออ เออ
เอาไปถมถนนบ้านผมจนเต็มแล้ว ที่ข้างหลังบ้านผมมีแต่ขี้ปูนเท่านั้นอ่ะ
ไม่ต้องซื้อดินเลยอะ
ก็แทบไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
อะไรไอ้พวกนี้มันต้องเติมดินอีกไหมพี่
ไหน
พวก
ก็อยู่ในเกณฑ์นี้ก็มีแต่ตกแต่งไงปรับพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ดินก็เขี่ยๆก็ใช้ได้แล้ว
มันก็
พื้นที่ดินตรงนี้ใช้ได้เลย
ระดับมันก็ต้องอย่างเงี้ยแล้ว
ระดับก็ใช้ได้เลยระดับดินอ่ะ
อืม
นอกจากจะทำตรงทำสวนก็คือตกแต่งนิดๆหน่อยๆใช้ได้เลย
อืมอืมไม่ต้องเพิ่มแล้วตรงนี้ไม่ต้องเพิ่มแล้ว
ไม่ต้องเพิ่มมันมีแต่ไอ้ตรงทางจะวิ่งขึ้นโรงงานนู่นทาง slope อ่ะเดี๋ยวมันเต็มเองอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นู่นอ่ะไอ้โรงรถอ่ะไอ้หน้าโรงรถอยู่หน่อยเดียวแค่นั้นเองปรับเดี๋ยวก็เต็ม
อืม คือหน้ารถเพื่อให้มันขึ้นที่จอดได้แค่นั้นเองเนาะ
ขึ้นนู่นไง มันก็เทปูนนั้นระดับนั้นก็ปรับอีกนิดหน่อยปรับอยู่แค่10
อืม
เซนเอง
อืม
ปรับระดับ10 เซนไงแล้วก็เทพื้นอยู่อีก15 เซนไง
เทราดขึ้นไปอ่ะเพราะมันเออ
เทปูนความหนาอยู่15 เซนไง
อ๋อก็ปรับระดับนิดหน่อยก็ถึงเลย
15 15ก็25 เซนตอนนี้มันเหลืออยู่แค่30 เซนเองอ่ะ
อ๋อ
ปรับระดับไปนิดหน่อยเอง เคลียร์ปรับระดับนิดหน่อยก็เท slope ขึ้นได้เลย
อืมอืม
ไอ้ตรงพื้นออฟฟิศมัน แล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นขั้นเลยก็ได้ตรงนั้นอ่ะ ตรงที่ก้าวขึ้นน่ะหน้าประตูออฟฟิศ
อืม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 
ไม่ทำ slope แต่ผมจะทำทางลาดขึ้นแต่ตรงโรงงานนี่เอง
อ่าใช่เพราะว่าโรงงานรถมันเข้าไง
นั่นนะปรับนิดๆหน่อยๆเอาทรายเอามาลงอย่าเอาเครื่องขุดดินมาวิ่ง
อืม
เกลี่ยดินนิดหน่อยใช้ได้เลยตรงนั้น
บันไดนี่ก็เดินได้แล้วใช่ไหมพี่
เดินได้แล้วขึ้นไปดูขึ้นไปชมข้างบนได้เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สะดวกสบายแล้ว
เดี๋ยวพาขึ้นไปขึ้นไปข้างบน
ผมหรือ
อืม
ขึ้นไปชมสะดวกสบายเลยปูมไม้แล้วแต่จะเอาแบบไหน
อืม อะไรไม้พี่สั่งยัง
อย่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู
อืม
ไม้เขามีแล้วลงนู่นต้องเอาที่แม่กลอง
อ๋อครับครับ
ที่ตามแม่กลอง
ครับ บันไดเรียบร้อย บันไดขึ้นชั้นสอง
ผมไม่เอาเข้าเป็นประจำ
เหรอ
ลงเลยแม่กลองอ่ะ เต็กเต็งลงเลยเต็กเต็งแม่กลอง
อืม ขั้นนี้แบบเรียบกิ๊บเลยเนาะแบบไม่มีว่าเอียง
แต่นี่มันทำเสร็จแล้วมันจะยื่นมาอยู่อีกนิ้วนึงนะ
อ่าใช่ใช่เออใช่
มันจะโตอย่างเงี้ย
แต่ถามว่าถ้าเป็นโครงการบางโครงการนะ
โอ้ย
มัน
มันเอียงซ้ายเอียงขวา
เออแล้วบางที มันสมันไม่ตั้งฉากไงเวลาเราเดินมันจะหัวขมำเวลาขึ้นก็จะหงายหลังเงี้ย แต่อย่างเงี้ยโอ้โหแบบฝีมือ
อันนี้ก็ต้องวัดองศาเนี่ยเนื้อเนี่ยต้องให้ได้กันเนี่ย
อือหือเนี่ยครับ
เนื้อคอเนี่ย
เนี่ยทีมงานเนี่ยสุดยอด อือหือ
ช่วงเอียงได้กันหมด
อืม เนี่ย
ถ้าทำช่วงเอียงได้เท่ากันหมดไม่มีปัญหาหรอก
อืมสุดยอดสุดยอดฝีมือฝีมือยอมรับ นี่ครับ สร้างบ้านมา หลายหลังอยู่เหมือนกัน สร้างบ้านตัวเองนะแล้วก็มีการตกแต่งวิวบ้างไม่เจอช่างไม่เคยเจอช่างแบบนี้ นะครับช่างดีต้องชื่นชมต้องส่งเสริม
เป็นเด็กวิวปูนตั้งแต่มหาราชวิลล่าสร้างอ่ะ
สุดยอดมากๆอืม
มหาราชวิลล่าเนี่ย ตรงสายสองอ่ะกลางทุ่งนาเลยมหาราชวิลล่ารุ่นแรกปี2 กว่า 27เป็นกรรมกรด้วยแต่รุ่นนู้น
โอ้โห
มหาชัยนิเวศหมู่บ้านมหาชัยนิเวศ
เนี่ยครับนี่ครับตัวจริง ตัวจริงเลยตัวจริงเสียงจริง ฝีมือดีจริงๆรับผิดชอบดีทำทุกอย่างแบบไม่มีแบบเอาเปรียบ ไม่มี ไอ้นั่น อะไรดีไม่ดีแนะนำอันไหนมันไม่ใช่ก็แก้ไขให้แบบ สุดยอดมากๆเนี่ยครับฝีมือจริงๆเป็นโชคดีที่ผมได้เจอพี่เขา ต้องขอบคุณ รอง ท่านรองวี พันตำรวจเอกชิดชนุพงศ์มากๆซึ่งเป็นเพื่อนกันแนะนำช่างที่ดีๆมาให้ ถ้าไม่รู้จักท่านก็ไม่รู้จักพี่ชาติไม่รู้จักทีมงานดีๆ
ก็ ตรงนั้นก็ยังลอยนะบอกว่าไม่มีคนทำบอกเดี๋ยวรอก่อนก็ได้เนาะ
ที่ไหนตรงวัดสแก
ตลาดบัว
วัดสแก
วัดสแก
แต่ตรงทางรถไฟอะนะตรงไอ้ใกล้ๆกับไอ้
หน้าวัดเลยล่ะครับผมอยู่กลางซุ้มนะซุ้มวัดเลยอ่ะ
อ๋อ
กลางซุ้มวัดเลย
ตรงตึกเลยใช่ไหม
ตรงตึกนั่นเลย
ของแกหมดเลยใช่หน้าบ้านของแกหมดเลยใช่ไหม
สองคูหาใช่หมดเลยข้างหลังแกอยู่ไง
อืมอืม
ของแม่นั่นแม่บุญธรรมเนี่ย
ไอ้แม่จุก แม่จุก ตอนที่รู้จักแกใหม่ๆก็นั่นแหละผมก็เอาเครื่องเสียงผมนี่แหละไปเล่นดนตรีที่ไปฉลองก่อนนั้นแกย้ายเป็นรองผู้กำกับ
อ๋อ
ไอ้ที่ตลาดภูใหม่ๆ ก็ไปขึ้นบ้านใหม่เอ้ก็ไปฉลองให้แกแหละ รู้จักกันมานาน10 ปีเป็นคนดีมากๆ โอ้แต่ห้องมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะพี่นะห้องใหญ่มากเนาะ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวก่อก็บังเอฟเลยนะมันไม่ใช่ว่าเล็กๆที่ไหนนะห้องนอนอ่ะไม่เล็กนะครับ
โอ้โห
เอานกมาทำรังนี่ละ
มัน เนี่ย
โอ้โหเอาเรื่องเนี่ยนกเนี่ยนกทำรังจะไข่นี่แล้วน่ะ
นกเขาเหรอ
นกเขาอะดิ
เร็วมากนะเนี่ย <laughs>
<laughs> นกเขามาไข่ทำรังไข่แล้วน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันจะออกทันไหมเนี่ย
นั่นนะดิ
<laughs> อันนี้ไงนกเขา
ไข่
โอ
ไอ้นกเนี่ย
้
ไอ้พวกภาคใต้ เขาบอกว่าเจอแล้วเอาลูกผมไม่เคยจับให้เลยพวกสั่งไหม
เขาเลี้ยง
เขาสว่าง่
พี เขยก็เลี้ยง
เขาจะเอาลูกอ่อนมัน
พี่เขยก็เลี้ยงเกือบโอ้โหหลายสิบตัวอยู่ที่ยูดีเคจนไม่มีที่จะ ขังอ่ะ
นี่แหละเขาจะเอาลูกอ่อนมันเขาจะเอาตัวอ่อนแล้วไปเลี้ยง
เขาบอกตัวเป็นพันนะเนี่ยถ้าเสียงแบบหลายๆกุกอ่ะเวลามันร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กหลายๆกุกอ่ะเขาบอกงี้นะ แกชอบเลี้ยง แกมาเอาที่นี่เรื่อยบ้านผมมันละมันออกลูกแล้วแกก็มาเอาเรื่อยเอาเรื่อยมันก็
ตอนนั้นเขาเอาลูกไปเพาะพันธุ์ไง
ใช่ แล้วแกก็เพาะได้หลายตัวแล้วด้วย
ไอ้คนใต้เขาอยากได้เขาบอกช่างเจอแล้วเก็บให้ผมหน่อยนะโอ้ผมเจอเป็นประจำผมไม่เคยเอาเลยขี้เกียจ
มันเป็นแต่ก่อนเขาไม่ค่อยแต่ มันเป็นนกเขาเล็กอะเนาะ
ภาคใต้เขาชอบเลี้ยงนกเขาตัวนี้
อืม
ภาคใต้เขาเลี้ยงกัน
ตอนนี้เขาเล่นกันเยอะ โอ้มันล่อไปมันไปล่อไปตั้งจากนี่ไปถึงนู่น จากมุมสุดนี่ไปถึงนู่นก็7 เมตรเลยนี่พี่กองห้องเนี่ย
ต้นนึงอ่ะนี่
หนึ่ง
หนึ่งสองต้นอ่ะไม้นึงอ่ะ
สอง สามสี่ห้าหกโอ้โหห้องกว้าง7 เมตร กว้าง7 เมตร
อันนี้ห้าอันนี้หก
แต่มันมียื่นออกไปนี่เมตรหนึ่งก็เป็นเกตใช่ไหม
เนี่ยห้องนอนมาทะลุมาเนี่ยห้องแต่งตัวเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะเวลาเดี๋ยวก่อนในห้องเนี่ยห้องแต่งตัวมาเลยนะ
โอ้โห โอ้ยมันเป็นห้องนอนห้องหนึ่งได้เลยอ่ะ
ก็นี่แหละมาเนี่ยเนี่ยเข้ามาเนี่ย
มันไม่ใช่เล็กหรอก
ถ้าเป็นพวกโรงแรมรีสอร์ทก็ได้เนี่ยห้องน้ำมันอย่างกว้างไปเลยมาห้องน้ำหลุม
โอ้ยเวลามันดูอย่างนี้ดูมันเล็กพอเราทำขึ้นมาเดี๋ยวโห
ก่ออิฐก่อน ก่ออิฐเดี๋ยวรู้แล้ว
นี่ห้องหลานนี่ก็ไม่ใช่แคบๆนะเนี่ย
ก็จากนี่ไง นะจากเนี่ยจากนี่ทะลุไปนู่นน่ะ
โอ้ย พอหกเกือบ6 เมตรน่ะ6 คูณ
ครับผม ยาว6 เมตรอ่ะ ก็6 เมตรนะครับผม
กว้าง4 เมตร6 คูณ 4 ก็ไม่ใช่น้อย
ครับ
ตึกปกติตึกโบราณก็3 เมตรครึ่ง
3 เมตร 5อะไรนะ3 เมตรครึ่ง
เออแต่ ปัจจุบันนี้ก็4 เมตร
แล้วแต่ประตูอยู่เนี่ยเรานอนตรงนี้ก็ดีนอนทางนี้ก็หัวเตียงตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็เปิดตรงหน้าต่างได้
ทีนี้มัน แฟนเขากลัวว่าเขาไม่อยากให้ประตูตรงบันได
ประตูถ้าไม่ตรงบันได แต่ว่าตรงได้แต่ตรงเนี้ยต้องหาอะไรกัน ต้องบิว ตรงเนี้ย ขึ้นมาบันไดเนี่ย จะมีตู้หรือจะตู้ชงตู้โชว์อะไรกันมาตรงเนี้ย
แต่ก็เดินซอกเข้ามานิดหนึ่งเดินเลาะเข้ามานิดหนึ่ง
ได้ประตูตรงนี้ได้แต่ต้องกัน ก็ต้องหาวิธีต้องเอาอะไรกัน
แก้แก้แก้เนาะ
แก้ต้องกันในตรงหน้าประตูอ่ะ
แต่ถ้ามันขยับมานี่มันจะมีปัญหาไหมพี่
ขยับมานี่แล้วมันตรงที่นอนแล้วก็
อ๋ออ๋อที่นอนก็จะนอนไม่ได้
คนมานอนหน้าห้องน้ำเขาก็ไม่ให้นอนอีกประตูตรงหน้าห้องน้ำ สินแสไปถามสินแสเองก็ปวดหัวไปคุยกับสินแสนะ
เออเออ <laughs>
ทำบ้านเจอสินแสทักแต่ละทีแต่ละที
ที่จริง ที่จริง เออที่จริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกเออ
ปวดหัว แต่อันนี้มันตรงได้อะคุณก็อะไรมาบังเด็ก ก็มีวิธีแก้อยู่เนี่ยประตูอยู่นี่แล้วก็หาด้วยกันตรงนี้ทางที่เนี่ยเราหา
แล้วก็ทำตู้โชว์ด้วยพี่เนาะ
ทำเป็นตู้โชว์ทำเป็น
ขึ้น มาก็เจอตู้โชว์ฮะ
เป็นตู้โชว์เล็กๆตู้โชว์กว้างสัก40 เซนนี่เนี่ยที่เอาตู้โชว์เอายื่นมาเนี่ย
เอออ่า อ่า ใช่ใช่
เอาตู้โชว์อะไรมาวางนี่ก็ซื้อสำเร็จมาวางก็ได้
อ่าซื้อสำเร็จมาวางเลย
ซื้อสำเร็จมาวางกันหน้าบันไดเนี่ยแค่ช่วงแค่เมตรกว่านี่
ก็เก็บ ก็เก็บของเล่นหลานของเล่นหลานของอะไร
ไกล 2 เมตร มันไม่เอาตู้โชว์แบบสำเร็จรูปเอามาวางเนี่ยโบ้นี่จบเลยเดินเดินมานี่ก็เลี้ยวมานี่คือจบ
เออ เออ
มันมีแก้หมดอ่ะ
มันแก้ไขได้หมดแหละ
มันแก้ไขได้หรอก
เพราะว่าถ้าเอาไว้ตรงนี้ปุ๊บมันจะเสียพื้นที่
เสียพื้นที่ไงมัน
พอเราใส่เตียงมันก็จะขวางเตียงอีก
เข้านอนไง พอเปิดประตูมันเจอเตียง
ใช่
ถ้าเปิดตรงนี้สวยถ้าเปิดตรงนี้สวยเลย
แล้วตรงนี้บอลเออเออใช่มันก็จะ
เปิดตรงนี้สวย
อืมอืม
เปิดตรงนี้สวยแล้วก็
พอเปิดเข้ามาปุ๊บเตียงอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
เตียงอยู่ฝั่ง
เตียงอยู่ฝั่งนี้อย่างเงี้ย แล้ว
ตรงเนี้ยเผื่อจะเอาพวกเนี้ยเอาไว้โต๊ะไว้เด็กเรียนนะเปิดหน้าตรงหน้าต่างทำงานอะไรได้หน้าต่างเย็นๆทำเรียนหนังสือเรียนหนังสืออยู่นี่ได้ตรงนี้นอนได้
เอ่อทำการ ทำรายงานเออ อืม
อันนี้โต๊ะเอาไว้นั่งทำงานได้
อืม
นะโตมา นี่นะเปิดประตูนี่โล่งถ้าเปิดนี่ลมเข้าเย็นเลยนะ
อืม
ลมเข้านี่เย็น
อืม สุดยอดสุดยอด อีกหน่อยก็หลังคาขึ้นก็เย็นแล้วสบายแล้ว
เย็นแล้วเดี๋ยวเนี่ยรอพอดีแหละช่างมันผัดขออีกสัก2 อาทิตย์
อืม
เราก็เลยทำอะไรกอกแกกกอกแกกไปก่อน
อืม
เตรียมงานตัวอื่นไปก่อน
ก็มีงาน ก็มีงานเรื่อยๆอยู่วางแผนงานได้ดี
ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวนี่ผมไปสั่งอิฐมาก่อนแล้ว เดี๋ยวเก็บไปปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยผมไปสั่งอิฐมาก่อนแล้ว
อืม ปรับแล้วดูดีมากเลยนะ
เราไปเห็นที่มันไม่น่าจะทำจะไปตั้งนั่งร้านก็ได้เองเดี๋ยวเราฉาบปูนนี่เอาอีกอ่ะอันนี้ฉาบปูนนี่เดียวกบเลยเก็บงานไม่ต้องไปนั่งขุดนั่งเก็บงานที่หลัง
อืม อืม
อันนี้ก็เกียร์มาทีแรกว่าจะยกคานนู่นขึ้นทีนี้ไม่ยกละคือเอาเสมอเลยเอาเสมอตรงนี้รอบบ้านไปเลย คานนะ คานที่ผมจะทำเสมอตรงนู้นเลยรอบบ้านเลยทีแรกผมจะเจาะเหล็กยกขึ้นข้างบน
คาน อ๋อ อ๋อ
ไม่ยกเดี๋ยวเอา คานเราเสมอนู่นเลย
คานตัวไหนพี่
คานวิ่งมาทางนี้
อ๋อคานกำแพงเหรอ
ท้องคานเรามันจะเสมอหลังคานเขาพอดีเช็คระดับดูแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ข้างล่างก็มีคาน
อ๋อ
นั่นนะคานมันไม่เกิด
อ๋อตัวคานเหล็กโผล่ที่โผล่มาใช่ไหม
นั่นนะคานวิ่งข้างใน
อันนั้นคือคานอย่างนี้เราก็ไม่ต้องขุดดิ
ไหน
เราก็ไม่ต้องขุด
ขุด อยู่ครับผม ต้องได้ขุดดินไม่ออกข้างกำแพง
อืม
ขุดดินออก ขุดดินข้างกำแพงออก
อื ม